สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านครับ และแฟนๆ ของช่อง ทีเด็ด คิงส์ การครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรแกรมฟุตบอลทีมชาติเนี่ยก็เริ่มจะทยอยหมดลงแล้วครับ ก็จะกลับมาเข้าสู่โปรแกรมสโมสรครับ วันนี้ คิงส์ การก็เอามาฝากถึง เจ็ด คู่ด้วยกันครับ ก็จะมีทางลาลิก้าสเปนสองครับ หรือว่าเซกุนดาดิวิชั่น ลีกบราซิลซีรีเอ แล้วก็อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นครับ เอามาฝากถึง เจ็ด คู่ด้วยกัน เดี๋ยวก็รอติดตามกันได้เลยครับเหมือนเช่นเดิมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีทีมงานมืออาชีพวิเคราะห์คู่ฟุตบอลมาแบบเข้มข้นครับจนได้คู่ที่ดีที่สุดเนี่ยเอามาฝากกับสมาชิกในกลุ่มมีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการเอามาให้แบบฟรีๆทุกวันครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสนใจก็แอดมาได้ครับที่ ไลน์ แอท เค เค แปดหกแปด ครับไม่มีเสียค่าบริการครับเน้นกันอีกทีสมาชิกในกลุ่มของเราครับตอนนี้เกือบจะ หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วรับประกันครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับเอาละครับไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกสำหรับวันนี้ครับไปกันที่ลีกลาลิกาสเปนสองครับหรือว่าเซกุนดาดิวิชั่นในคู่ระหว่างเอลเดนเซ่จะเปิดบ้านพบกับอูเอสกาคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงครับเจ้าถิ่นเอลเดนเซ่ครับอันดับตารางในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ครับทั้งหมดมี ยี่สิบสอง ทีมแข่งมา สิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ไป เจ็ด มีอยู่ สิบห้า คะแนนครับส่วนทีมเยือนฮูเอสกาเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ครับแข่งมา สิบสี่ นัดเท่ากันชนะ ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป ห้า มีอยู่ สิบเก้า คะแนนนัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเอลเดนเซ่ครับเปิดบ้านเอาชนะต่ออาบาเซเต้มาได้ สอง ประตูต่อศูนย์เป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานี่เองส่วนนัดล่าสุดของทีมเยือนฮูเอสกาเนี่ยเออออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับแล้วไปแพ้ต่อ เอฟ ซี คาตาเกนาเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ Head to Head ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแค่ สี่ ครั้งครับแล้วใน สี่ ครั้งนี้เจ้าถิ่นเอลเดนเซ่เนี่ยเอาชนะต่อฮูเอสกาไปได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเสมอกัน สอง ครั้งแล้วก็แพ้ต่อฮูเอสกาไป หนึ่ง ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับเอลเดนเซ่เนี่ยเปิดบ้านและเสมอกับฮูเอสกาไปแบบไม่มีสกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ความพร้อมของเจ้าถิ่นเอลเดนเซ่ในวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเลยติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มจากเกมล่าสุดที่เอาชนะอัลบาเซเต้มาได้สองประตูต่อศูนย์วันนี้ก็จะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีควนโตออกุนโยเป็นดาวยิงประจำทีมเนี่ยยืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าส่วนในแดนกลางก็จะเป็นบิกตอร์กาเซียแล้วก็อีบันซาเปล่าครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนฮูเอสกากันบ้างครับวันนี้เนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตของแพทริกโซโก้ครับผู้เล่นในตำแหน่งปีกแล้วก็ไอมองอากิเก้ที่เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติครับว่าอ่อนล้าแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยอูโก้บาเยโก้ผู้เล่นในตำแหน่งปีกเนี่ยที่เจ็บเข่ากับคอดี้มาตินปราการหลังที่สภาพไม่สมบูรณ์วันนี้ก็ไม่พร้อมลงสนามแน่นอนครับส่วนหน้าเป้าจบสกอร์ของ อูเอสกาวันนี้ครับก็จะเป็นเซกี้เอนริชแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเอลเดนเซ่เนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยสูสีกันครับไม่ต่างกันมากแล้วก็สถิติที่เจอกันมาเนี่ยผลมักจะจบลงที่เสมอกันไปซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็ยิงประตูกันไม่เยอะด้วยเลยแนะนำครับให้ไปเชียร์ทางฝั่งทีมเยือน อูเอสกาครับฟันธงครับทั้งคู่จะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สองไปกันที่ลีกบราซิลซีรีเอครับในคู่ระหว่างโคลินเทียนส์จะเปิดบ้านพบกับคูไซโล คู่นี้ลงเตะในเวลา สามทุ่มตรงครับโครินเธียนส์เจ้าถิ่นครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางลงแข่งมา สามสิบสาม นัดชนะ สิบ เสมอ สิบเอ็ด และแพ้ไป สิบสอง ส่วนคูไซโลทีมเยือนครับอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางแข่งมา สามสิบสาม นัดเท่ากันชนะ สิบสาม เสมอ แปด และก็แพ้มา สิบสอง นัดล่าสุดของโครินเธียนส์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับออกไปเยือนวิกตอเรียน บี เอ แล้วไปเอาชนะวิกตอเรีย บี เอ ได้ครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดของทีมเยือนคูไซโลก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับเปิดบ้านเอาชนะต่อคริคูมามาได้สองประตูต่อหนึ่ง Head to Head ที่เจอกันมา ห้า ครั้งล่าสุดเนี่ยเจ้าถิ่นโครินเธียนส์เอาชนะคูไซโลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับและทั้งคู่เสมอกันสองครั้งโครินเธียนแพ้ต่อคูไซโลสองครั้งครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยโครินเธียนส์ออกไปเยือนคูไซโลครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโครินเธียนส์ไปแพ้คูไซโลครับสามประตูต่อศูนย์ความพร้อมของเจ้าถิ่นโครินเธียนส์ในวันนี้ครับยังไม่สามารถใช้งานดิเอโกพาลาซิออสลานิเอเล่ไมคอนได้ครับอยู่ในอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนวันนี้เนี่ยก็คาดว่าจะจัดทีมมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง พร้อมกับจะใช้โดริโกกาโร่ครับยืนเป็นกลางตัวรุกสองตัวจบสกอร์ในกองหน้าก็จะเป็นเมมฟิสเดอปายครับยืนคู่กับยูริอันเบโตส่วนทีมเยือนคูไซโลครับวันนี้เนี่ยก็จะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันนัดล่าสุดที่เอาชนะครีคูมามาได้สองประตูต่อหนึ่งลงสนามด้วยกันทั้งหมดครับด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าเป้าจบสกอร์ก็จะเป็นไคโอจอเก้โดยจะมีมาเทอุสเปไรรากับมาเทอุสเอนริเก้ครับคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโครินเธียนส์เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวพ่วงหนึ่งช่วงตัวครึ่งวิเคราะห์แบบนี้ครับถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าถิ่นโครินเธียนส์จะทำผลงานในลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับคูไซโลโดนคูไซโลกดไปถึงสามประตูต่อศูนย์แล้วกับฟอร์มปัจจุบันของคูไซโลก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยครับถือว่ายังพอใช้ได้อยู่ผมว่าวันนี้ครับคูไซโลเนี่ยถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่น่าขาดเกินกว่าเงื่อนไขที่เปิดออกมาเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนคูไซโลครับฟันธงครับว่าโครินเธียนเนี่ยจะเอาชนะคูไซโลไปได้เพียงแค่สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สามครับไปกันที่คู่ของบลากันติโนครับจะเปิดบ้านพบกับเซาเปาโลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งครับของในค่ำคืนนี้บลากันติโนเจ้าถิ่นครับอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบแปดครับแข่งมาสามสิบสามนัดชนะแปดเสมอสิบสองและแพ้มาสิบสามส่วนเซาเปาโลทีมเยือนตอนนี้อยู่ในอันดับที่หกของตารางครับแข่งมาสามสิบสามนัดเท่ากันชนะสิบเจ็ดเสมอหกและแพ้ไปสิบนัดล่าสุดของบลากันติโนเจ้าถิ่นครับเป็นเกมฟุตบอลลีกออกไปเยือนแอตแลนติโกกัวเนนเซ่ครับและเสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนนัดล่าสุดของทีมเยือนเซาเปาโลเนี่ยก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี่เหมือนกันครับเซาเปาโลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเอาชนะต่อแอตเลติโกพาราเนนเซ่มาสองประตูต่อหนึ่งแล้ว Head to Head เนี่ยสถิติที่เจอกันมาห้าครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝ่ายของเซาเปาโลทีมเยือนครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเซาเปาโลเอาชนะบลากันติโนได้ถึงสองครั้งทั้งคู่เสมอกันสองครั้งครับแล้วก็บลากันติโนเนี่ยเอาชนะเซาเปาโลได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นส่วนนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้นบลากันติโนออกไปเยือนเซาเปาโลครับแล้วไปแพ้เซาเปาโลถึงสองประตูต่อศูนย์วันนี้ครับบลากันติโนเนี่ยก็จะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในแดนหน้าก็จะเป็นเฮรินโยกับเฮเนลี่มอสกิล่าครับตามมาด้วยเอดูอาโดซาชาส่วนเซาเปาโลทีมเยือนครับผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สี่รายเป็นรายชื่อเดิมๆครับไม่น่าจะมีผลกับทีมในวันนี้ผู้เล่นตัวหลักๆก็อยู่กันครบครับก็คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำมาโดยลูเซียโน่ครับเป็นกลางตัวรุกส่วนหน้าเป้าจบสกอร์เนี่ยก็จะเป็นโจนาธานกาเยรี่เงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาที่เสมอเจ้าถิ่นบลากันติโน่ครับวิเคราะห์แบบนี้ครับเจ้าถิ่นบลากันติโน่เนี่ยฟอร์มเนี่ยกับช่วงหลังนี่ฝืดสนิทเลยครับหลังจากที่เก็บชัยชนะไม่ได้มาเก้าเกมติดต่อกันแล้วแถมยิงใครไม่ได้มันต่อเนื่องถึงห้าเกมด้วยกันเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยสวนทางกับทางซาเปาโลทีมเยือนเลยครับซึ่งซาเปาโลเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ถึงสามเกมจากในสี่เกมล่าสุดครับยิงไปถึงเจ็ดประตูสถิติที่เจอกันมาเนี่ยซาเปาโลทีมเยือนก็ทำได้ดีกว่าด้วยครับดังนั้นคู่นี้ครับเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนซาเปาโลครับฟันธงครับว่าซาเปาโลจะบุกมาเอาชนะบลากันติโนได้ถึงในถิ่นครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สี่ครับบาเฮียจะเปิดบ้านพบกับพาไมลัสคู่นี้จะลงเตะกันเวลาตีสี่ตรงครับบาเฮียเจ้าถิ่นอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่แปดครับแข่งมาสามสิบสามนัดชนะสิบสามเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบสามส่วนพาไมลัสทีมเยือนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองครับเป็นรองจ่าฝูงอยู่แข่งมาสามสิบสามนัดชนะสิบเก้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปเจ็ดฟอร์มนัดล่าสุดของเจ้าถิ่นบาเฮียครับออกไปเยือนยูเวนทูเด้ครับและไปแพ้ยูเวนทูเด้สองประตูต่อหนึ่งครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาส่วนฟอร์มนัดล่าสุดของทีมเยือนพาไมลัสยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเอาชนะต่อเกรมิโอปอโตมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว head to head ที่เจอกันมาห้าครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายของทีมเยือนพาไมลัสครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าด้วยเพราะว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันพาไมลัสเอาชนะบาเฮียได้ถึงสามครั้งทั้งคู่เสมอกันหนึ่งครั้งครับแล้วก็บาเฮียเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะพาไมลัสได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาวันนั้นบาเฮียครับออกไปเยือนพาไมลัสและไปแพ้พาไมลัสครับสองประตูต่อศูนย์วันนี้เจ้าถิ่นบาเฮียครับก็จะไม่มีสามผู้เล่นกำลังหลักนั่นก็คือชอนลูคัสกาเบรียลซาเวียแล้วก็คานูครับเป็นสามผู้เล่นตัวหลักที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีครับทำให้หมดสิทธิ์ลงสนามสำหรับเกมในวันนี้ก็คาดว่าวันนี้ครับบาเฮียเนี่ยจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีอาเดเมียดาซิวาครับแล้วก็ลูเซโนโรดิเกสและก็คาลี่โอลิไวล่าซูซ่าครับเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์อยู่เหมือนเดิมด้านพาเมลัสทีมเยือนครับวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีชื่อของเมโกโรซาและก็เอสเตวาอัลไมดาครับที่ติดโทษแบนด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้คาดว่าพาเมลัสเนี่ยจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีโรเนนสันดาซิวาครับปอกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าและจะใช้มาริซิโอมาเกาเยสเป็นเพลย์เมเกอร์อยู่ในแดนกลางแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนพาเมลัสเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์แบบนี้ครับตอนนี้ทีมเยือนพาเมลัสเนี่ยต้องเน้นสามเก็บสามคะแนนทุกนัดครับเพราะว่าต้องการไล่จี้โบทาโฟโกที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งครับมีคะแนนห่างจากพวกเขาสี่คะแนนแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยฟอร์ตาเลซ่าในอันดับที่สามก็ทำคะแนนไล่จี้พาเมลัสมาอีกด้วยครับและตอนนี้เนี่ยบาเฮียเจ้าถิ่นฟอร์มก็ย่ำแย่ครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแพ้ไปถึงสี่คู่นี้ครับเลยแนะนำให้เชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนพาเมลัสครับฟันธงครับพาเมลัสจะบุกมาชนะบาเฮียได้ถึงในถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับคุยอาบ้าครับเปิดบ้านพบกับฟลาเมงโกคู่นี้ลงเตะในเวลาตีห้าตรงคุยอาบ้าเจ้าถิ่นอันดับในตารางตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเก้าครับแข่งมาสามสิบสามนัดชนะหกเสมอสิบเอ็ดและแพ้ไปสิบหกส่วนฟลาเมงโกทีมเยือนอยู่ในอันดับที่สี่ครับแข่งมาสามสิบสามนัดชนะสิบเจ็ดเสมอแปดและแพ้ไปแปดผลงานนัดล่าสุดของเจ้าถิ่นคุยอาบ้าครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงวันที่สิบที่ผ่านมานี่เองครับคุยอาบ้าเนี่ยออกไปเยือนโบตาโฟโก แล้วก็จบลงที่เสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานนัดล่าสุดของทีมเยือนฟลาเมงโกครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับฟลาเมงโกเนี่ยเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมิไนโรผลจบลงที่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกัน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันมาใน ห้า ครั้งล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนฟลาเมงโกครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเจอกัน ห้า ครั้งล่าสุดเนี่ยฟลาเมงโกเอาชนะคุยอาบ้าเจ้าถิ่นได้ถึง สาม ครั้งทั้งคู่เสมอกัน หนึ่ง ครั้งครับแล้วก็คุยอาบ้าเอาชนะฟลาเมงโกได้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับคุยอาบ้าเนี่ยออกไปเยือนฟลาเมงโกผลจบลงที่เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเจ้าถิ่นคุยอาบ้าครับความพร้อมในวันนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับก็คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยจะมีอิชิโรพิตต้าครับออกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าและจะใช้ฟิลิปเป้ออกุสโตคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางอีกทีครับส่วนฟลาเมงโกทีมเยือนครับวันนี้ก็จะไม่มีชื่อของอัลลานโรดิเกสกองกลางตัวเก่งครับที่ติดโทษแบนอยู่วันนี้เนี่ยก็คาดว่าฟลาเมงโกจะมาสู้ด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะใช้มิชาเอลลิชาร์ดครับออกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฟลาเมงโกเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวคูยาบ้าเจ้าถิ่นครับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยต้องหนีตายอย่างสุดชีวิตครับแล้วผลงานการเล่นในบ้านตัวเองก็ถือว่าใช้ได้ครับผมคิดว่าวันนี้คูยาบ้าไม่แพ้ครับนัดล่าสุดที่เจอกับฟลาเมงโกที่สนามแห่งนี้ก็เอาชนะฟลาเมงโกได้ด้วยวันนี้ยังไงต้องหนีตายเต็มที่ครับคาดว่าจะยันเสมอกับฟลาเมงโกได้เชียร์ที่เจ้าถิ่นคูยาบ้าครับฟันธงครับผลจะจบลงที่ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่หกครับไปกันที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นในคู่ระหว่างเบเลสซาฟิลครับจะเปิดบ้านพบกับลานุสคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีห้าสิบห้านาทีอันดับในตารางของเจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลตอนนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในขณะนี้ครับลงแข่งมา ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด และแพ้ไป สาม ส่วนลานุสทีมเยือนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า เลยครับแข่งมา ยี่สิบสอง นัดเท่ากันชนะ หก เสมอ เก้า และแพ้ไป เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลครับออกไปเยือนเดปอร์ติโบเลสตาเป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับเบเลสซาฟิลเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกับเดปอร์ติโบเลสตาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดของทีมเยือนลานุสครับเปิดบ้านเสมอกับ ซี เอ พลาเทนเซ่ไปแบบไม่มีสกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันใน ห้า ครั้งล่าสุดเนี่ยเจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลมีสถิติที่ดีกว่าอย่างกินขาดเลยครับเจอกันมา ห้า ครั้งล่าสุดเนี่ยเบเลสซาฟิลเอาชนะลานุสได้ถึง สี่ ครั้งเลยครับทั้งคู่เสมอกัน หนึ่ง ครั้งครับแล้วนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเบเลสซาฟิลเนี่ยออกไปเยือนลานุสแล้วไปเอาชนะลานุสได้ถึงในถิ่นเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมของเจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลในวันนี้ครับไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับไอที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยก็เป็นตัวเดิมๆครับไม่น่าจะมีผลอะไรวันนี้ก็คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็จะใช้ฟรานซิสโก ปิซานี เคลาดิโอ อากิโนครับแล้วก็ติอาโก เฟอร์นันเดสคอยทำเกมร่วมกันครับหัวหอกตัวเป้าวันนี้ก็คงจะเป็นไบรอันโรเมโรเหมือนเดิมครับด้านฝั่งทีมเยือนลานุสครับวันนี้ก็จะไม่มีผู้เล่นอย่างรามิโอ การเรราแล้วก็เลอันโด ดิอาสครับที่อยู่ในอาการบาดเจ็บครับลงช่วยทีมไม่ได้แน่นอนวันนี้เนี่ยก็คาดว่าลานุสจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็จะใช้เอดูอาโดซาวิโอแล้วก็ราตาโลอาคอสตาครับคอยทำเกมอยู่ในแดนกลางส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นวอเตอร์บูครับที่จะยืนจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าถิ่นเบเลซาฟิลเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวพ่วงหนึ่งช่วงตัวถึงแม้ว่าเจ้าถิ่นเบเลซาฟิลครับผลงานช่วงหลังเนี่ยจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่แต่ว่าผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนครับและอีกอย่างคือสถิติที่เจอกับลานุสทีมเยือนเนี่ยในห้าครั้งล่าสุดเบเลซาฟิลเอาชนะลานุสได้ถึงสี่ครั้งเลยครับแล้วที่สำคัญครับลานุสทีมเยือนเนี่ยเกมที่ไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยมีผลงานที่ย่ำแย่สุดๆเลยครับเพราะว่าออกไปเล่นสิบนัดที่เป็นเกมเยือนเนี่ยเอาชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเบเลซาฟิลได้เลยครับฟันธงครับว่าเจ้าถิ่นเบเลซาฟิลจะเอาชนะลานุสไปได้สองประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่เจ็ดครับไปปิดท้ายที่คู่ของโบคาจูเนียร์ครับจะเปิดบ้านพบกับยูเนียนซานตาเฟ่ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งในเวลาเช้าครับโบคาจูเนียร์เจ้าถิ่นครับอันดับในตารางตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งมายี่สิบสองนัดชนะแปดเสมอเจ็ดและก็แพ้ไปเจ็ดส่วนทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่หกของตารางครับลงแข่งมายี่สิบสองนัดชนะสิบเสมอหกแล้วก็แพ้ไปหกนัดล่าสุดของโบคาจูเนียร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาโบคาจูเนียร์เนี่ยออกไปเยือนซาเมียนโตแล้วไปเอาชนะซาเมียนโตได้ถึงในถิ่นเลยครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนนัดล่าสุดของทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับเปิดบ้านเอาชนะต่อแอตเลติโกทูคูแมนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สถิติ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันในห้าครั้งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าห้าครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยโบคาจูเนียร์เอาชนะยูเนียนซานตาเฟ่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับทั้งคู่เสมอกันสองครั้งแล้วก็ยูเนียนซานตาเฟ่ทีมเยือนเนี่ยเอาชนะโบคาจูเนียร์ได้ถึงสองครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยโบคาจูเนียร์ออกไปเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ครับและไปแพ้ยูเนียนซานตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมของเจ้าถิ่นโบคาจูเนียร์ในวันนี้ครับก็จะไม่มีชื่อของคริสเตียนเลมาลูคัสยานสันแล้วก็มิเกลเมเลนเทียนครับที่อยู่ในอาการบาดเจ็บก็คาดว่าวันนี้โบคาจูเนียร์จะมาสู้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแผงวิฟิโตรุกก็จะวางเอ็กเซซิเกลเซบายอสอิกนาซิโอมิรามอนแล้วก็ไบรอันอากิเร่ครับส่วนหน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นเอดิสันคาวานี่ยูเนียนซานตาเฟ่ทีมเยือนครับวันนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับก็คาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ สาม ห้า สอง ในแนวรุกจะวางเมาโรฟิตตอนมาเตโอเดลบังโกแล้วก็นิโคลัสออซินีครับคอยทำเกมร่วมกันอยู่ในแดนกลางส่วนหน้าเป้าจบสกอร์ก็จะเป็นอาเดรียลบาบัวแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบคาจูเนียร์เนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัววิเคราะห์แบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยเจ้าถิ่นโบคาจูเนียร์มีผลงานที่ดีก็จริงครับห้านัดล่าสุดของโบคาจูเนียร์เนี่ยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับแถมสถิติที่เจอกับโบคาจูเนียร์เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำครับแล้วนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยยูเนียนซานตาเฟ่ก็เอาชนะโบคาจูเนียร์มาได้ด้วยผมว่าวันนี้ยูเนียนซานตาเฟ่ไม่แพ้ครับน่าจะมายันเสมอกลับออกไปได้ เชียร์ไปที่ทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ครับฟันธงครับว่าทั้งคู่จะจบลงที่เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ็ดคู่ที่ Kings การเอามาฝากให้กับแฟนๆของช่องในวันนี้เราก็มาสรุปกันอีกรอบครับว่าคืนนี้เนี่ย Kings การแนะนำให้ไปเชียร์ที่ตัวไหนกันบ้างคู่แรกครับฟุตบอลลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองหรือว่าเซกุนดาดิวิชั่นเอ่อเอเดนเซ่เนี่ยเปิดบ้านพบกับฮูเฮสกาเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเอเดนเซ่ครับเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่ทีมเยือนฮูเฮสกาครับผลจะจบลงที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สองครับบราซิลซีรีเอโครินเทียนส์เปิดบ้านพบกับคูไซโลคู่นี้เงื่อนไขออกมาให้เจ้าถิ่นโครินเทียนส์เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวพ่วงหนึ่งช่วงตัวครึ่งเชียร์ไปที่ทีมเยือนคูไซโลครับฟันธงเลยครับว่าโครินเทียนส์เนี่ยจะเอาชนะคูไซโลได้ไม่ถึงเงื่อนไขที่เปิดออกมาครับจะเอาชนะคูไซโลไปได้เพียงแค่สองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สามครับบลากันติโนพบกับเซาเปาโลเงื่อนไขก็คือเสมอเจ้าถิ่นบลากันติโนเชียร์ไปที่ทีมเยือนเซาเปาโลครับเซาเปาโลจะบุกมาเอาชนะบลากันติโนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่สี่ครับบาเฮียเปิดบ้านพบกับพาไมลัสเงื่อนไขให้ทีมเยือนพาไมลัสเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่ทีมเยือนพาไมลัสครับตอนนี้กำลังเน้นสามคะแนนเพื่อไล่จี้จ่าฝูงอย่างโบตาโฟโกฟันธงครับพาไมลัสจะบุกมาเอาชนะบาเฮียได้ถึงในถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับคุยอาบ้าเปิดบ้านพบกับฟลาเมงโกเงื่อนไขคือทีมเยือนฟลาเมงโกครับเป็นฝ่ายต่อที่ครึ่งช่วงตัวเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นคุยอาบ้าครับคุยอาบ้าจะยันเสมอฟลาเมงโกได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่หกครับเบเลสซาฟิลพบกับลานุสฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวพ่วงหนึ่งช่วงตัวเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นเบเลสซาฟิลเลยครับเบเลสซาฟิลเจ้าชนะลานุสไปได้สองประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำคู่ที่เจ็ดครับโบคาจูเนียร์เปิดบ้านพบกับยูเนียนซานตาเฟ่เงื่อนไขที่เปิดออกมาให้โบคาจูเนียร์เป็นฝ่ายต่อที่ครึ่งช่วงตัวเชียร์ไปที่ทีมเยือนยูเนียนซานตาเฟ่ครับสถิติที่เจอกันเนี่ยดีกว่าโบคาจูเนียร์ครับฟันธงเลยครับว่ายูเนียนซานตาเฟ่จะบุกมายันเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ